สุ่มมาทำ sup แค่นั้นเลยนะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยโซโลมา ไอ้สัตว์ใช่เลยสัตว์โอเคนะผมขออนุญาตกลับนิดแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับโอเคโอเคโอเควันนี้อะไรอ่ะอุ้ยแจกของเยอะมากเลยนะ โอเคขออนุญาตรับทั้งหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันให้อะไรมาบ้างแต่เพชรเราตอนนี้คือ โอเค และแล้วนะครับอุ้ยมี3เพชรมีโอ้โหหนวดขาวมาแล้วนะครับ โอเค และแล้ววันที่ทุกท่านมาถึงไม่ใช่ เอาใหม่และแล้ววันที่ทุกท่านรอก็มาถึงครับวันที่ผมจะได้ใช้เพชรที่ผมนั้นดองมา นานนับปีนะครับที่แบบว่าคนดูนั้นเฝ้ารอที่อยากจะเห็นผมนั้น สุ่มสักทีนึงไม่สุ่มสักทีวะพี่โอ้โหกักเพชรอยู่นั่นแหละอ่ะวันนี้ผมจะสุ่มแล้วนะครับเพราะว่าผมจะสุ่มโซโลมาทำ sup นะครับ สุ่มโซโลมาทำ sup นะเป็นไงกูกวนตีนไหม วันนี้จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เพชรเนี่ยนานนับปีนะครับเนี่ยผมจะเอาโซโลมาทำ sup ครับแค่นั้นแหละ sup ทับ7แท็ก178ผมจะต้องในอนาคตผมทำ sup 178ครับนั่นแหละ เหตุผลที่เราจะสุ่มโซโลก็คือเหตุผลแบบมากเลยครับสุ่มมาทำ sup แค่นั้นเลยนะครับโอเคไป let's go นะครับมา คือทุกท่านเนี่ยหรือแบบว่าหลายๆคนนะใครที่อยู่กับผมมาเนิ่นนานเนี่ยรอดูคลิปวันพีชผมมานานเนี่ยจะรู้ว่าผมนั้นเป็นคนที่ใช้เพชรแบบไม่ใช้สักทีนึงอ่ะผมขี้กักเพชรว่างั้นเถอะ แต่วันนี้มันมาถึงแล้วทำไมมันต้องเป็นวันนี้อ้าวอธิบายไปอีกทำไมต้องเป็นวันนี้นะครับเพราะว่า หนวดขาวมันเป็นบัตรดำหมายความว่ายังไงหนวดขาวเป็นบัตรดำก็หมายความว่าถ้าผมสุ่มโซโลเกลือผมก็จะได้หนวดขาวไปเป็น2เด้ง EX 2เด้งครับแค่นั้นแหละ let's go นะ let's go ไหม let's go ไหม one two three โอ้เพชรสามโซนเพชร4,000ขอแคปรูปก่อนได้ไหมเพชร4,000เพชรเกือบ4,000นะครับ let's go นะลุย มา ขอแค่ไม่โดนการันตีถ้าโดนการันตีเราก็ได้หนวดขาวอยู่ดีนะครับมาสายโล่มานามิครับโอ้โหนามิ นามิคิสเนะโอเคไปต่อ100เพชร มา100เพชร ควีนไอ้เหี้ย เหี้ยควีนโง่ ไปต่อครับไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อไป150เพชร เฮ้ย ไอ้ชิ้นนี้มันชื่ออะไรนะลืมแล้วไอ้อะไรวะ <laughs> คิเนมอน คิเนมอนนุ้ยฟรีรอบนี้ฟรีหุ้ยดี11โลโคล่าฟรีนะครับ โอเคโคล่าจริงๆให้โคล่ากูจริงๆไปใช่น่าจะประมาณ200เพชรครับใช่200เพชร200โอ้โหผมยังบอกนะว่าการันตีอยู่ที่ 2,800 เพชรนะครับสำหรับเจ้าโรนาโซโรนะครับโอเค สุบไป ผมขอให้มันแตกก่อน 2,800 ก็คือคุ้มแล้วครับใช่โหนี่คือการกดเพชรในดีหลักนะครับโอ้โหกดไปก็น้ำตาลินไปอะครับแตกเป็นเฮียวโกโร่ แม่ มาหน่อยลูกมาหน่อยมาหน่อย ผมอาจจะไม่ได้ entertain มากเหมือนตอนที่สุ่มไอดีเฮ้ยสายวิ่ง ตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหแต่เราจะลุ้นทำไมวะเราโซโลนี่วะเฮ้ย เฮีย ไอ้นี่นี่ว่ะ ฟรีไปฟรีออกดิ free spin free spin เกลือตาม step ออกรอมาก็ได้นะออกรอมาก็ได้นะครับรอบุก สายวิ่งอีกแล้วเป็นอะไรกับสายวิ่งวะโอ้ยโอทามาเอามาทำไม โอ้เป็นอะไรกับสายวิ่งมาเนี่ย ไปลูก คิงเฮ้ยคิง เฮ้ยคิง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 เฮ้ยตัวดีมากตัวดีมากตัวเล่นซับแดงเลยเฮ้ยตัวเอ้ยผมแค่ผิดตัวเล่นกับซับแดงได้ครับทำไมผมถึงดีใจที่ได้คิงครับเพราะว่าคิงเล่นกับสีแดงได้ดีมากครับเราจะปั้นสีแดงไงพอเราจะปั้นสีแดงเราไม่มี legend ที่จะเล่นกับสีแดงได้ตึงครับแต่สายวิ่งมาครับก็คือคิงนี่ตอบโจทย์มากครับเล่นดีมากตัวอะไรวะโดฟามิงโกหรือเปล่าอ๋อไอ โอ้ช่างมันแล้วกันผมลืมชื่อไปแล้วคัตซึดึง นั่นมันนายอ่านคัตซึนายอ่านกาฬสินธุ์ สายมัดมาลูกโอ้ย โอ้ย ไอ้มนุษย์ของเล่น นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฟรีฟรีฟรีต่อไปเป็น free spin นะครับผม free spin อุ้ยถ้าผมเกลือนี่เพชรผมจะเหลือแค่พันต้นๆเลยหุ้ยนามิก็เก่งนี่ตัวเนี้ย เฮ้ยเอาดีได้ตัวเก่งแต่ว่าเราไม่ได้พวกรอบุกเลยวะขอรอบุกกับโซโลเดสโซโลเดสจะได้เพิ่มเวลโอ้โหหายวิ่งอีกแล้ว จินเบมาอุ้ยสวย โอ้โหจินเบผมต้องไอ้นี่พอดีต้องการทำให้มันเวล100ให้เร็วที่สุดซึ่งได้มา200เศษอุ้ยเราได้ แฟรงกี้มาเนี่ยครับเอ้ย ออกทุกตัวที่เอ้ยเอ้ยจินเบเราต้องการอยู่นี่มา แต่โซโลกูอยู่ไหน โซโลกูอยู่ไหน ออกไอ้ที่นี่มาก็ดีนะไอ้รอบุกถล่มนะครับหรือว่าโซโลเดสก็ได้เพื่อจะได้เพิ่มเลเวลเลเวลเลเวลเหี้ยอะไร หุยเกลือมากเลยนะเนี่ย โดนไปกี่เพชรแล้ววะ โดนไปเกือบ700เพชรแล้วนะ แล้วสายมัดเอ้ยสายมัดโซโรโซโรโซโรโอ้ยชอปเปอร์หัวดอ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหหมดครับ สายหมัดมาทั้งทีแล้วมันเป็นเชี่ยไม่รู้ออกแต่สายวิ่งครับคนดูผมไม่เข้าใจเลยนะครับ ไปกันต่อเฮ้ยมาสายหมัดเฮ้ยออกฟรีเหรอรอบนี้ฟรีไม่ใช่เหรอโซโลไหม อะไรของมึงอ่ะ โอ้ยเฮ้ยทำซับแดงได้อยู่เหมือนกันนี่หว่าเพราะว่ามัน รุ่นชั่วร้ายแล้วก็โซออนทำซับโซออนแดงไม่เป็นไร แต่เราก็ยังไม่ทำไงเราต้องการ7แท็กไม่ได้ต้องการโซออนไปกันต่อ อุ้ยผมโดนไปเกือบ800เพชรแล้วนะครับ ขอแค่1,000เพชรพอลูกไปอย่าไปมากมากกว่า1,000เพชรเลยนะลูกนะ มาอีก2โลออกมาได้ไหม ลูกพ่อเฮ้ย เหี้ยโซโล มันเป็นเย็กเก่าเลยนะพี่แต่กูต้องการมึงมากเลยโซโลนะ นะโซโลออกมาแล้วลูกโซโลลูกโซโลเหี้ยเหลือภาพ3,000เพชรแล้วกูสาดองมาตั้งนาน โซโลลูกอย่าให้เพชรพี่พ่อหมดเลยนะลูกนะโอ้ตัวอะไรวะ ฟรีฟรีออกฟรีไป free spin ไปรอบนี้ free spin ครับ free spin free spin อุ้ยดองมาทั้งปีเพื่อมึงคนเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยสายมัด free spin free spin ก็ร้องเพลงพ่อมึงอ่ะ ผมขออภัยในคำหยาบจริงๆนะครับ วันนี้คือแบบว่าเป็นพิษในดีหลักอ่ะคุณดู get ป่ะผมขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าแบบวาจาที่แบบ ถ้อยสถุนมากเนี่ยขอโทษจริงๆนะครับคำหยาบเยอะหน่อย สายมันมาโซโลไหมโซโลไหมโซโลโซโลโซโลนะ โอ้ยใครหนูกูเกลียดมึง เกลียดอะใครหนูโคตรเกลียดเลยเหี้ยและเสือกเป็นสายหมัดแดงกันอีก ไม่เป็นไรได้โคล่า น้อยก็ไม่เกลือสมใจ ไปลุย มาลูกนะโซโลนะลูกนะ อย่าเกลือไปมากกว่านี้ลูกโอ้ย เหลือ2,000พิษแล้วว่ะโอ้ยโดนการันตีเหรอ โดนการันตีจริงๆเหรอโซโล โดนการันตีจริงๆเหรอจะให้โดนการันตีจริงๆเหรอโซโล free spin ไปรอบนี้ไป จะให้โดนการันตีจริงๆเหรอโอ้โหเหลือพันกว่าพิษเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเดี๋ยว1,100พิษเอง แล้วยังไงครับ โรบินแดง โอ้ยเชื่อนะผม ตุ๊บ โอ้โหอะไรวะ ทำไมมันเกลือจังวะคนดู เพชรผมจะแบบเหลือน้อยสัสๆเลยอะ แล้วยังไงครับสายโล่มาทำไมวะไอ้เหี้ยไอร้อน นี่ คนดู ผมเริ่มใจไม่นิ่งแล้วดิประเด็นน่ะฮะ ใจผมเริ่มไม่นิ่งแล้วโอ้โหโดนการันตีชัวร์ๆเลยว่ะคนดู ขอโทษนะครับในการแบบเสียงค่อนข้างที่จะดังก้องหูคนดูไปหน่อยแล้วแบบ คำพูดก็สะถ้อยสะทุนผมขอโทษคนดูจริงๆนะครับเพราะว่าโอ้โหแต่มันแบบ คนดูคิดดูดิเราทำอะไรในสิ่งนั้นมาประมาณ เอ้ยแต่เราก็ตั้งใจมาสุ่มตู้นี้อยู่แล้วไม่เป็นไร คือยังไงสักวันต้องใช้อ้าวไม่เป็นไรมา เราจะเสียใจทำไมวะแต่ก็เสียใจที่มันเกลือนี่แหละ นะครับ ตอนนี้ก็ ปาไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยรอบนี้ทำไมแตก4ดาวเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการสักตัว เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ต้องการสักตัวครับแต่ก็เลยออกมาเต็มเลยนะครับ รอบนี้ไม่ใช่ว่ากดข้ามเลยนะกินน้ำอยู่ลุย ไม่ใช่ว่าลุ้นอะไรนะคือกินน้ำอยู่แล้วมันกล่องทองพอดี โอ้โห เสียไปเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้นะแต่ 3,000 หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ดิไม่ถึงเสียไปแค่ 1,000 เพชรป่ะ ใช่ไหม เสียไปประมาณ 1,500 เพชรแล้วนะ ตุ๊บ โอ้มันออกอะไรวะ รอบุกมาก็ได้โซโลเดสก็ได้ถ้าจะออกตัวแบบอย่างอื่นอ่ะ โอ้โห ตัวทำซับไม่ออกนะไม่ออกแต่ตัวอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะเว้ยจินเบโร่อีกรอบหนึ่งไปจินเบมาอีก ก็ได้จะได้เวล100ไปเลยนะ จบไป ใจร้ายใจดำจริงๆนะไม่ออกตัวซับไม่ด้วยนะเฮ้ยสายวิ่ง ต้องดูแล้วครับโฮดี้เอ้ยทำซับได้อยู่ แต่มันก็จะทำสีแดงอ่ะไม่ได้ทำสี โอ้โหผมจะได้บัตรดำแล้วเนี่ยคนดู ดูว่าผมสุ่มเกินไปแล้ววะเนี่ย มันต้องใช้กี่ใบวะลืมคำนวณดูเลย เฮ้ยโอโรบีได้อยู่ต้องทำซับเขียวไม่เป็นไร ให้ไป เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่ามันต้องใช้กี่ใบนะครับเดี๋ยวจะสุ่มเพลินเกินไปนะ ไอ้เหี้ย14 14 14 14 14ประมาณเท่าไหร่เอ่ย14คูณ5ประมาณ28 28 28อีกอันหนึ่งเป็น28 28 32เป็น42 42 42 56 56 56เป็น70ใบเหรอ70ใบป่ะประมาณ70ใบไหมน่าจะคำนวณไม่ผิดก็จะต้อง70ใบเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรับดูนะว่ากี่ใบแล้วนะครับผมมีกี่ใบแล้วนะ ขออนุญาตรับแล้วดูแป๊บนึงนะครับขอดูแป๊บนึงนะ ว่าเรามีกี่ใบเรามี43ใบแล้ว ใช่ไหมผมน่าจะคำนวณไม่ผิดนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ28 28 32ไป42 42อ่ะ42 42เป็น56 56 56 70ใบถูกแล้วมาต่อครับ40ใบแล้วมา เฮ้ยไอ้เหี้ยโซโลมาไอ้สัตว์ใช่เลยสเน็กแมนแบบนี้ เฮ้ยโซโลเตกโอ้ยขอบคุณมากลูกขอบคุณครับขอบคุณครับสเน็กแมนมาคือไม่ต้องคิดครับโอ้โหแต่โอ้โห ไม่เป็นไร คือไม่โดนก่อนการันตีก็ภูมิใจแล้วนะครับเกือบได้หนวดขาวนะ เดี๋ยวเรารอสุ่มเลยอุ้ยแค่ไม่กี่รอบก็ได้หนวดขาวแล้วเนี่ย อีก4ครั้งก็ได้หนวดขาวแล้วเนี่ย สุ่มต่อเลยดีไหม หรือเราจะรอสุ่มใน EX หน้าดีวะ แม่เรารอเอา2เด้งไปเลยเอา2เด้งไปเลยครับอ่ะคลิปนี้ได้2เด้งนะ อ่ะสุ่มไปเลยไหมหรือจะสุ่มตรงตู้โซโลอีกทีหนึ่งไว้วะดีวะ สุ่มตู้โซโลดีกว่าหรือสุ่มตู้หนวดขาวดีวะ สุ่มตู้โซโลดีกว่านะครับเพราะว่าตู้โซโลมันจะได้บัตรด้วยหรือเปล่าวะสุ่มตู้ไหนดีวะ แต่สุ่มยังไงก็คือสุ่มอีกแค่4 ครั้งอะครับ get ไหม ตู้ไหนดีคนดูตู้ไหนดี เลือกไม่ได้วะ ปัง เอาตู้ไหนดีวะ อันนี้มันได้แต้มขึ้นปะวะไม่ได้นี่วะ เอาสุ่มตู้โซโลแล้วกัน ปึ๊บ อีกแค่กี่ครั้งวะ อีกแค่ประมาณ3 ครั้งครับ3 ครั้ง เฮ้ย โอ้โหสนิกแมนแตกแต่ผิดเวลาไปหน่อย โหได้โซโลแล้วครับดีใจจริงๆเลยผม อีก2 ครั้ง โซโลแตกตัวหนึ่งได้ไหม โซโลแตกตัวหนึ่งดิ โซโล มาอีกตัวหนึ่งดิสายจินเบย์ไหม เฮ้ย ได้อยู่นะไอ้นี่ทำทับเขียวฟรีตัวเนี้ย โอเคเหลืออีกรอบนึงแล้วครับอันนี้ได้ไหมไม่รู้นะฟรีอ่ะ ได้ป่าวะ ไม่ให้นี่หว่าเฮียแม่งห่วงจัด โอเค ได้โซโล่ก่อนการันตีครับแต่ก็สุ่มไอ้นี่อยู่ดีนะครับ สุ่ม เกินไปอยู่ดีเพราะว่าเราจะเอาบัตรดำยังไงเล่า โอเคได้2เด้งนะครับคลิปนี้ หรือเปล่าวะ กูว่าไม่ได้ชัวร์ กูว่าไม่ได้ชัวร์เลย ใช่ไหมวะ โอ้มันต้องสุ่มอีกรอบ ไอ้เหี้ย ต้องสุ่มอีกรอบ แม่งโคตร shot feel โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ได้บัตรดำ แค่ใบเดียว เฮ้ยสายหมัด โอ้โหโดดขาวมานะแต่ผิดล่างไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โดดขาวมาแต่ผิดล่างนะครับคนดู โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เรามีกี่ใบแล้วผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ เรามี50ใบว่ะ ถ้าสุ่มอีกนิดนึงก็ได้โซโลอีกตัวหนึ่งแล้วว่ะเอาไงดีวะคนดู ผมว่าสุ่มต่อแล้วกันนะ ผมกดโซโลต่อดีกว่านะคือเอา2ตัวไปเลยเอาให้สุดเลยแล้วกัน ผมก็คงไม่ใช้เพชรอีกยาวอยู่แล้วแหละเอาสุดเลยแล้วกันเอาสุดเลย ไปขออีกสัก ตัวไป คือเอาโซโลอีกตัวนึงเลยเพราะยังไงเราก็ต้องทำให้มันไม่ร้อยอยู่แล้วอะสุ่มๆแม่งไปเลยแล้วกันนะครับ ช่างแม่งแล้วกันสุ่มๆแม่งเลยแล้วกันนะครับ เอา ไม่หยุดด้วยดิกู ได้กดแล้วมันกดไม่หยุดเลยดิ ได้กดแล้วมันกดไม่หยุดเลยดิ เฮ้ย แตกจริง เชี่ย เฮ้ย แตกจริงคนดู เฮ้ย ผมกดต่อผมได้โซโลอีกตัวหนึ่งเลยเป็น3ตัวเลยเนี่ยคนดูเฮ้ย เชี่ยได้2ตัวแล้วนะคนดูดูนะ ได้โซโล2ตัวแล้วนะครับ ขออีกตัวหนึ่งอะเอา คุณผมว่าทำโซโลเวล100ได้เลยเนี่ยโอ้โหได้โซโลแตกรัวๆครับคนดูดูดิ ถึงจัดอะเอ้ยคิดยุคไหนวะเนี่ย กี่ใบแล้วไม่รู้เนี่ย ผมสุ่มแบบเพลินจัดอะ สุ่มเพลินสัสๆเลย โอ้ผมแบบผมตั้งใจตอนแรกคือตั้งใจว่าเอาตัวเดียวพอนะ แต่ตอนนี้คือใจมันสุ่มไม่หยุดอะดิครับประเด็นอะ ผมขอดูก่อนนะกี่ใบแล้วไม่ใช่สุ่มเกินไปแล้วล่ะ58ใบว่ะ สุ่มต่อสุ่มต่อ อีก12ใบอะครับ ไป อีก12ใบอีก12ใบ อีก12ใบอีก12ใบ ข้าม ไป อีก10ใบอีก10ใบ เร็วขอโซโลอีกโซโลอีกขอโซโลอีกสักตัวไป อีก9ใบอีก9ใบ มาเฮ้ยคิงสวยดิ เฮีย อ๋อ มาดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย ขอซับแดงก็ได้มา เหลือกี่ใบแล้ววะเนี่ยผมลืมนับแล้ว ตุ๊บ เดี๋ยว กี่ใบแล้ววะ ขอไปดูแป๊บนึงนะครับ เนี่ยตอนนี้ใจผมไม่อยู่สุขแล้วผมแบบตอนแรกคือต้องการแค่เอาตัวเดียวนะแล้วค่อยไปวิ่งเอานะแต่ตอนนี้คือกดไม่ยั้งแล้วอีก5ใบครับอีก5ใบเองไป อีก5ใบครับ แท็ก ซับแดงไม่แตกแตกแต่ตัวอะไรไม่รู้ อีเหี้ยโซโลมาอีกตัวหนึ่งนี่ลูก โซโลลูกพ่อ โซโล เฮ้ยไคโดได้อยู่สวย ต้องทำเหรียญสีอยู่ดี โซโลโซโลโห นี่กูกดเกินแล้วมั้งเนี่ย โอเคได้ยังครับได้ยัง ได้โซโลประมาณ3ตัว คิดว่า นะคิดว่า โอ้น่าจะ68ใบขาดอีก2ใบอีก ก็คืออีก1ราว ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่อย่างไร ใช่ครับอีก1ราว ไป รอบสุดท้ายแล้วมาลุ้นกันขอให้ได้โซโลอีกสักตัวไม่น่าได้แล้วข้ามเลยเฮ้ยได้รอสวย สวยเวล100พอดีไม่ต้องแลกเศษไร้สัตว์ สวย มาจบครับคนดู ได้โซโล3ตัวครับ แต่เพชรผม จาก 4,000 ครับโอ้โห เหลือแค่นี้เฮียแล้ว เชี่ยแล้วไงกู แม่กูไปกดกับโซโลหมดแล้วรอบุกก็ไม่ออกเลยครับ ไปเอาไปรับการันตีโซโลกันดีกว่า ไปลุย go go แท็กบิ๊กมัมผมขอตัวที่มันแบบ เป็นซับแดงแล้วกันนะมา โซโลเดสมา โอ้โหสองโซโลเดสได้โซโลบาโนะ ไป โอ้ย สายโล โมเรียไอ้เหี้ย ฮึบโมเรียมาทำคุยเลยนะโมเรียไปรอบสุดท้ายการันตีครับแม่ ได้โซโล3ตัวครับ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือเวล80เลย ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย ถือว่าได้ถือว่าตั้งใจมาการันตีอยู่แล้ว เดี๋ยวคือสุ่มอีกนิดนึงก็ได้การันตีหนวดขาวแล้วเนาะคนดู โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้โซโลมา ถึง จาก 3,900 เนาะ เหลือ 1,100 เลยนะครับแหมผมดองตั้งนานนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราทำเพื่อตัวละครที่ เรานั้นต้องการนั้นรอมานานนะครับนี่โอ้โซโลเวล80เอามาทำอะไรรู้ไหมคนดูเอามาทำอะไรรู้ไหม เอามาทำ sup <laughs> นี่นะครับ7แท็กนะครับ sup นี้นะครับถ้าผมโชคดีได้ รอบุกเนี่ยมันจะกลายเป็นในนี่เลยเนาะ โอ้นี่ครับโอ้โห รอเลยครับผมรอเลยแต่ผมก็ยังไม่กล้ายัดของอะไรในตอนนี้เนาะเพราะว่า ในส่วนของ ยังไงอะ คือมันมีสีใหม่มาเว้ยเนี่ยมันมีสีแบบ2สีนี้มาผมเลยยังไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ไม่เป็นไรคือเราได้โซโลทั้งหมด3ตัวนะครับเสียไปทั้งหมด 2,800 เลยนะครับ 2,800 ได้มาโซโลมา3ตัวโคตรคุ้มเลยนะผมว่าโคตรคุ้มแบบโคตรเลยนะคือจริงๆผมต้องมายัดเศษหรืออะไรพวกนี้อีกนะครับแต่ว่าเวล80เลยคือพร้อมเล่นเลยนะครับเฮ้ยตึงนะ เนี่ยผมก็ต้องเอาไปวิ่ง ผมก็ต้องเอาตอนแรกคือกะว่าจะสุ่มมาแค่ตัวเดียว แล้วคือจบ เพชรก็ยังเหลือเยอะใช่ไหมแต่เนี้ยที่ผมกดสุ่มต่อเนี่ยเพราะว่ายังไงเราก็ต้องมายัดเศษเราต้องมาเอามาวิ่งอยู่ดีอ่ะให้มันแบบเป็นเวล100ยังไงเราต้องผมจะทำ boost ตันอยู่แล้วไงประเด็นน่ะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันวิ่ง2โซโลไปเลยนะเท่ๆไปเลยนะครับมันผมเป็น main โซโลแต่จริงไม่ได้เป็น main โซโลนะ แต่ก็ทำแล้วกันนะครับเพราะว่า ไอดีเราแม่งจะโคตรตึงนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณดูก็ นั่นแหละหมดไปตั้ง 2,800 เพชรครับเยอะนะไม่ใช่น้อยเลยนะครับ นึกว่าจะได้หนวดขาวสักตัวต้องรออีกรอบหนึ่งอะถึงจะได้หนวดขาวเนาะ ผมจะไปคำนวณดูก่อนว่าจะได้หนวดขาวในอีกเท่าไหร่นะ จะได้โซโลตั้ง3ตัวนะครับพอแล้วครับไปเจอกันนะครับคุณดูบุยบุย